จังหวัดพิษณุโลกนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับตลาดก็มีการคึกคักเลยนะครับบอกว่าประชาชนเนี่ยออกมาใช้โครงการคนละครึ่ง plus นะครับซึ่งพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ารัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจถูกจุดครับ เมื่อเวลา 6:30 น.นะครับวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ผู้สื่อข่าวจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ได้ลงพื้นที่ตลาดใต้เทศบาล 1 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งบอกว่าบรรยากาศตอนช่วงเช้านะครับจับจ่ายซื้อของเนี่ยคึกคักเป็นพิเศษเลยนะครับเนื่องจากว่าประชาชนออกมาใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งวันแรกครับโดยภาพรวมนะครับประชาชนก็มีการ มีความพึงพอใจนะครับเกี่ยวกับการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับบอกว่าถูกกลุ่มเป้าหมายโดยช่วงเช้านะครับก็สามารถสแกนจ่ายเงินได้ปกติแอปพลิเคชันนะครับมีขัดข้องบ้างครับอาจจากการใช้งานจำนวนมากพร้อมกันซึ่งต้องบอกว่านายสุรศักดิ์สาลีสังนะครับอายุ 39 ปีนะครับซึ่งอยู่ในตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านป้าพรหมูปิ้งอาหารเหนือเนี่ยกล่าวว่าต้องยอมรับนะครับว่าโครงการคนละครึ่ง plus เนี่ยเป็นโครงการที่ดีนะครับที่เข้าถึงกลุ่มทุกกลุ่มอาชีพซึ่งที่ร้านเองเนี่ยก็มีลูกค้ามาสแกนจ่ายคนละครึ่ง plus นะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าสามารถใช้จ่ายได้ปกติครับ
ทางด้านนางสาวรังสิตาสิริวรรณกุลค่ะอายุ 44 ปี เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายหมูฝอยกล่าวว่าชอบโครงการคนละครึ่งมากเข้าถึงทุกกลุ่มอาชีพแล้วก็ร้านค้าเล็กๆอย่างตนเองค่ะก็ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ด้วยซึ่งโครงการ 10,000 บาทที่ผ่านมาค่ะบุคคลที่ได้แทบจะไม่ได้มาจับจ่ายซื้อของในตลาดเลยจะเน้นไปซื้อของชิ้นใหญ่ๆเช่นโทรศัพท์ทีวีตู้เย็นเป็นต้นค่ะและขอสนับสนุนรัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยโครงการคนละครึ่งเฟสต่อไปตลาดใต้เทศบาล1มีร้านค้าจำหน่ายอาหารขึ้นทะเบียนโครงการคนละครึ่งมากกว่า50ร้านค้าซึ่งทุกร้านค่ะที่มีป้ายโครงการคนละครึ่งจะขายดีกว่าร้านอื่นๆค่ะ
ครับต้องบอกว่าคนละครึ่ง plus นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอย่างคุณมุทิตาเองได้สิทธิ์ไหมครับ
ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะเมื่อเช้านี้เลย
เป็นไงฮะวันแรก เริ่มกี่โมงครับเมื่อเช้า
6 โมงเช้าตื่นไปตลาดเลยค่ะ
ครับต้องบอกว่าบางคนเนี่ยสแกนนะครับแล้วก็หมดในครึ่งเช้าเลยนะครับ 200แล้วก็บางคนนะครับอย่าลืมนะครับว่า
ค่ะ
รัฐบาลนะครับช่วย200นะครับผมแต่คุณก็ต้องเติมเงินเข้าไปใน
ค่ะ
G Wallet ด้วย 200นะครับไม่ใช่บางคนว่าโอ้โหมาช่วงเช้านะครับไปสแกนแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไม่ไปปรากฏว่าลืมเติมเงินนั่นเองนะครับ
อีก 200 ค่ะ อา
อย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลช่วย200นะครับแล้วเราต้องเติมเงินเข้า G Wallet ด้วย200ครับ